กอดพอดี อู้ตายแล้ว
ฮอดเด้อพี่น้องหาดจังนี่
หาดมโนรม
หาดมโนรมเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกระต๊อบจักกระต๊อบนี่มีบ่
โอ้เป็นร้อยหมดแล้วนะ
ฮอดพันบ่จักนี่
โอ้ยน้องลุงบ่ได้มานำเด้ลูกสาว
นี่นะซื้อมาในบ่หาดมโนรม
หาดมโนรม
ก่อนเด้อลูกเอ้ย
หาดมโนรมเด้อพี่น้องเด้อ กระต๊อบหลายขนาด
เออ คือว่าเป็นแลนด์มาร์กเลยล่ะช่วงนี้แต่ว่ามันมีเฉพาะช่วงนี้เด้นะ
มันมีเฉพาะหน้าฮ้อนเนาะ
แม่น
หน้าฝนนี่คือสิบ่เห็น
ขึ้นก็จบแล้ว
เนี่ยร้านเสื้อผ้าก็มีขายช่วย
อากาศแผ่นดินสั่น
อันเป็นเส้นขาวเห็นบ่เป็นเส้นขาวไว้
เออถ้ากูหูแล้ว
แล้วพี่น้องเอ้ย ว้าว <laughs> ฝรั่งเตี้ย
ว้าวได้เห็น
ว้าวเลย
โอ้ว้าว
เออมาหน้ากันอีก อยากว่าผมคือน้อง
อยู่กระตาก่อนมึง จับทิ้งจับน้อง
เออเดี๋ยวเราแนะนำไป
เปิดไฟรถนำทางไปเลยล่ะ
เออเปิดเลยล่ะ
ไปเลยไปเลย ไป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 
ไปไป
ไอ้พานไทยคลิปย่างดินไปตายได้น้ำข้นไป
<laughs> เอาแล้ว หาดบักลายพี่น้อง
โอ้ยสิฮอดนางลุงเด้ นางลุงบ่ได้มานำ ป้าข่อยความแนมว่าเราคือหุ่นดีแท้นะวะบ่แม่นเนาะ เออ แล้วคือใส่แล้วนะ
เป็นตาหมวนขนาดพี่น้องเลย
ไป
เคียงจัดการ
โอ้โหพ่อนะเอาเขาเล่าเลย
มีระดับพันตูบพี่น้องเว้ยพันตูบ พันกว่าตูบกระตูบเลยพี่น้อง
ไม่น้อยแฟมิลี่มาเด้อ
เปิดหา
ไม่น้อยไม่ได้อ้นใหญ่อ้นน้อยอ้นอ้วน
เปิดหาสาขาเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย
สาขาข่อยอ้นน้อย
ไม่น้อยแฟมิลี่
เอานี่เอาของมามา
มาเด้อโอ้ยอยากมีเวลาเนาะให้มาลินน้ำกัน หาดมโนรมพี่น้องเอ้ยมุกดาหารเด้อพี่น้องเด้อ ถอดแพมเพิร์สออกก่อนพี่น้อง
เนี่ยปูม้านี่ ตำปูม้า
เอ้ย <laughs> มันตื้นๆ
บ่ได้เดี๋ยวต้องสองคนได้มน เอา
เสาจักบาทนี่เฮ้ย
บ่ของน้องต้องมีโตเป็ดนะ เอาโตเป็ดนี่นะ
นี่ตัวเป็ดนี่
บ่อันนี้ของมานะ
เอาขึ้นมานะ
ขึ้นนี่
เออไปเลย
เฮ้ยใจเขาเด้อ
จักเท่าใดนะ
เอามาโตเป็ด
มามาพี่ลอยมานี่มานี่
เออ
ไปบัด
เออยังมีใครแน่ ไป จ่ายเงินให้เขาเด้อเขา
จักบาท
มันมายืมแม่50 บาทนะ อ่า
ไปไกลเด้อล่ะ
ซื้ออันนี้มาเด้อพี่น้องเด้อ น้ำมะพร้าว
แคมโค้งจะคอยมีสัญญาณได้
จีนาย
สัญญาณลาวเธอ
สัญญาณลาวบ่
เออ
หรือน้ำบ่ขึ้นเลยนะกะ
มาเอ้ยมาเล่นพี่ลูก
มักแห้งพี่น้องเอ้ย
กินมานี่
กินห้อยเอ้ยเพิ่นเด้วะ สุดหน้าก็ยังให้ตามนเพิ่นพามา รอบหน้าให้พานางลุงมาเลย นั่นเหรอ
น้ำมากินน้ำก่อน เร็วๆย่างมาเลยย่างมาลูก เออเก่งจังฉลาดจังเลยโอ้ย
มื้อวันหยังล่ะ
ปล่อยมันแน่เป็ดหน่อยนะ
ไปพี่น้องเอ้ย หาดมโนรมเด้อ มุกดาหารพี่น้องเอ้ย กระตุก หลายพี่น้องเป็นพันกว่าตุกพู้นนั้น กระต๊อบแบบนี้
ตายแล้ว กินเบิดน้ำเลยนะ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เก็บเลย
กินน้ำเปื้อนนี่ได้ละลายอ่ะ
เก็บของแล้วพี่น้อง ที่ได้เมือแล้วบัดนี้ก็
ของแล้ว พอแล้ว เด็กน้อยเปื้อนเลย
เด็กบ่ก็บ่ยอมขึ้นเลยเด็กนี่พี่น้องเอ้ย
เนี่ย เอาตกลงเพิ่นสินอนนำอ้ายจักคืนมื้อนี้ หรือว่าสิเมือหรือจังได๋ เมือบ่
เมือก่อนไป
เอา จั่งมาใหม่เนาะ มันก็บ่ได้ไกลกันเนาะนะเนาะ
แม่น
แล่นไปแล่นมาคราวเดียว
เมือก่อน มานอนอยู่เฮือน แล้วมาก็จั่งโทรหา เก็บขยะให้เขาเจ้าก่อน
เพราะว่าเฮาต่อมามันมีกำหนดเนาะเฮ้ยเนาะ
ขอโทษกับฟังมาเพิ่นก่อนว่า ชวนเราไปก็ได้บ่แน่
เออ
บ่อยากได้ของฝากของต้อน ข้าวต้มขนม
เอาไว้นี่แหละ นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาเก็บเอง
จานของเขาเบิดติ
บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง น้ำล้างมือเยอะแยะ <laughs> พี่น้อง
น้ำล้างมือ
เออ สบายเลยพี่น้อง ล้างถ้วยล้างชามได้สบาย เพราะน้ำมันไหลไปประเทศอื่น
มันไหลตลอดเนาะ
ไหลไปหลายประเทศละ จีน ลาว เวียดนาม โอ้ บ่แม่นเวียดนามบ่มีเนาะ จีน ลาว อีหยังอีกก็ ไทย
เขมร กัมพูเชีย กัมพูชา
กัมพูเชียก็มีที่น้ำโขง
กัมพูชาฮอด
ข้อยบ่ฮู้
สุดอยู่กัมพูชา
ไม่ได้บ่ฮู้เลย
กัมพูชาเลยลงทะเลเลย
มันก็ลงทะเลหมดแล้วน้ำเนาะ
เออ
ไหลไป
อ้าว ไทเฮาก็มาถ่ารถเลยเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ารถสิเมือแล้วเด้อ โอ้ย กล้องก็มัวมัว โอ้ เมฆจอมป่วนนะก็ได้ เมือแล้วพี่น้อง ป้ามนเพิ่นก็อยากให้นอนนำอีกจักหนึ่งคืน สองคืน สามคืนพุ้นแหละ อ้นกับกะน้าหั้นบ่ได้อันจ้ำพาสปอร์ตเข้ามา จ้ำอันหนังสืออันนี้มาซื่อๆ ผ่านแดนซื่อๆ มันอยู่ได้สองคืนเนาะ แต่ว่าเฮานอนคืนหนึ่ง ไปแล้วจั่งมาหาใหม่ก็ได้ดอก มันบ่ได้ไกล เมือก่อน ก็เป็นห่วงน้องลุงเนาะ เป็นห่วงน้องลุงแน่ บ่ได้เอาน้องลุงมานำ คันเฮาได้มาเบิดทุกคนก็สิบ่ห่วงเฮาใด ก็สิห่วงเป็ดห่วงไก่เด้ซั่น ห่วงหมูห่วงหยัง ก็สิย้านลำบากอีแม่เกือ ก็สิอยู่หลายมื้อหั้นน่ะ ก็อยากอยู่นำเพิ่นอยู่ เอา เพิ่นมีเครื่องอันนั้น เอา กินอีกแล้วนะ ตีลูกเฮ็ดหยังบาดนี้ โอ้ สัวแท้เนาะ โอ้ ตายแหละ แม่นหยัง
กินแต่ขี้กอกยาพี่น้องเอ้ย
เก็บขี้กอกยานี่ นี่ นี่ก้นขี้กอกยานี่ เห็นบ่ได้ได๋ เก็บกินโลด เก็บหย่ำกินอีหลีหลอนี่
เฮ็ดอันใดจักหา
เนี่ย สมกับพ่อมักสูบยาบาดนี่
จักขี้กอกยาของไผแล้วแบบนี้
เออ เห็นบ่ได้นะ ของไผกะอย่านะ ข้อยเก็บเข้าปากโลด
คนสูบยาบ่มีแต่กาน้า
เอากินนี่ กินน้ำนี่ บ่กินน้ำกะ ถ่ารถพี่น้องเอ้ย สิแม่นรอบจักโมงบุนี่ รอบ 4 โมง 5 โมงครึ่ง ให้แม่มอนกับอ้ายมาฮับคือเก่าหั่นแหละ บัดแล้วก็หลังจากนี้ก็ไปพ้อกันอยู่เฮือนพุ้นแหละเด้อพี่น้องเด้อ ไปพ้อกันอยู่เฮือนพุ้นแหละ คนก็ได้ซื้อแต่ข้าวต้มขนมไปต้อน เพราะว่าบ่ได้เข้าอันห้างเนาะ คลิปนี้ก็ขอลาไปจบก่อนเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า